บอกว่าชุดสีแท้มันแตกก็แตกจริงของผมก็แตกนี่ แตกไปแล้วเพราะอะไรครับผมจะอธิบายให้ฟังก็เพราะว่า รถเรามันไม่ใช่เครื่องเดิมอะครับ หนึ่งนะครับนับไปเลยครับไม่ใช่เครื่องเดิมเครื่องมันสั่นอยู่แล้วนะครับนะขับไวขับอะไรเครื่องมันสถาน นะครับถ้ารถเดิมอะประกันให้เลยนะครับไม่มีแตกชุดสีจะไม่แตกได้ไงขนาดไอ้ตัวนี้ยังหักอะ <laughs> เดี๋ยวได้ซื้อใหม่ไปพาร์ทโคตรใหม่อีกนะครับแต่ใส่นี้ไปก่อนนะครับงบมันน้อยนะครับตัวนี้ นะครับอันนี้ก็มาดูฝั่งนี้ ก็สนิทหมด สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับก็ วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับวันนี้ผมมาอยู่กับเวฟสีขาว ก็คือเวฟบังลมที่ใส่เครื่องของเวฟแดงนะครับ ตัวนี้จะเอาไว้แบนโค้งโดยเฉพาะนะครับก็คือว่าขี่ทางเขาทางดอยเพราะว่า ทางบ้านผมเนี่ยมันเป็น ทางโค้งเยอะอะไรเยอะเองครับแล้วบางคนก็ ด่าในคลิปนะครับว่า ไอ้ขี่รถไม่รู้เรื่องจริงๆคนเชียงใหม่เขาคนอย่างเงี้ยครับคนเชียงใหม่คนเชียงราย คนที่บ้านเป็นเขาคนแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาจะขี่กันแนวนี้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนที่ถนนที่อื่นนะฮะที่มันมีเลนกว้างต้องขี่ตามเลนเงี้ยอันนี้มันมี2เลนครับถ้าคุณขับตามรถ10ล้อเนี่ยในดอยนะครับประมาณ2ชั่วโมงเนี่ย10ล้อขับแค่40อย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ได้แซงสักทีครับนะเราต้องหาจังหวะที่แซง นะครับแต่พยายามทำให้มันปลอดภัยที่สุดแต่คนในพื้นที่เขาจะก็มีความชำนาญของคนในพื้นที่นะครับแต่ถ้าคนอื่นมองผมขี่หรือว่าอะไรขี่เนี่ย ก็ยังมีความบ้าบิ่นอยู่ในนั้นนั่นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผมในการสไตล์การขี่ของผมอีกทีนึงแต่ว่าส่วนหลักอะ การแซงการอะไรเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับแต่ผมอาจจะขี่โหดนิดนึงนะครับ <laughs> ก็นิดนึงนะครับวันนี้ก็จะเป็นคันนี้เลยนะฮะนะก็จะมาให้ชมนะครับคันนี้มีปัญหาอยู่ที่ว่า วันนี้ผมอยากมาพูดคุยกับทุกคนด้วยแล้วก็มาพบปะทุกคนด้วยนะครับ ก็ ห่างหายไปนานนะครับเดี๋ยวนะ ผมว่าจะทำอะไรวะ โอเคได้มาแล้วจะไปหายางนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนยางนะครับอันนี้คือ IZR นะครับก็คือยางสนามนั่นแหละนะถ้าทุกคนเคยเล่นกันนะคือสมัยเรียนเนี่ยผมใช้ยางตัวเนี้ยขับปาวานไปเรียนนะ เพราะว่าผมต้องขับกลับบางทีเสาร์อาทิตย์เนี่ยเชียงใหม่ บ้านผมเนี่ยก็2ชั่วโมงนะครับนะมันไกลเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ใหญ่นะครับนะมันก็เลยไกลผมก็เลยแบบ ขับมอเตอร์ไซค์กลับก็เลยแบบใช้ยางไอดีไปเลยนะครับก็สมัยนั้นเส้น1,000 กว่าบาทก็ถือว่าเอาเรื่องกันนะฮะนะ ตัวนี้นะครับและช่วงนี้ผมรีบก็เลย ไม่ได้สั่ง IRC มาแต่เป็น IZS มาเดี๋ยวให้ดูอีกที ตัวนี้มันเนี่ยครับมันเป็นรูไม่รู้ว่าเนี่ย ที่โดนพักเท้า ไอ้สลักพักเท้าปักอะครับก็เลยไม่กล้าใช้ นะครับกลัวมันจะรั่วกลัวมันจะระเบิดเงี้ยครับก็เลยปลอดภัยไว้ก่อนก็เลยเปลี่ยนทิ้งไว้ นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูผมเปลี่ยนเป็น IZS ราคาไม่ถูก กว่าIZR แต่จริงๆถ้าพูดถึงความมั่นใจนะผมคิดว่า IZR มั่นใจกว่าข้างหน้าผมเป็น IZR นะครับข้างหน้าเป็น IZR ข้างหลังจะเป็นตัวเนี้ยซื้อมาใหม่สามารถสั่งที่ผมได้นะ ตอนนี้เหมือน ของจะมีอยู่บ้างนะ เนี่ยครับ IZS นะครับตระกูล IRC แหละไม่ได้ใส่ Pirelli เพราะว่าผมคิดว่า ผมมั่นใจใน IZR มากมากกว่านะครับเพราะว่ามันหมดไวด้วยยางยิ่งหมดไวยิ่งเกาะสำหรับผมนะแต่ถ้าโดนน้ำก็ลื่นหน่อยนะครับเวลาใส่จุกนะครับพวกยางพวกนี้มันจะต้องใส่ตรงนะครับที่เขา mark มานะครับตรงลูกศร นะครับเป็น mark วงล้อมาอุ้ยล้อติดเฉยเลย นะครับประมาณนี้แล้วข้างหน้าผมก็ ใส่ IZR เนาะ ป้ายอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ถ่วง ตรงนี้1จุดนะครับตัวนี้จะถ่วงน้อยหน่อย ถ่วงให้ล้อมันนิ่งนะครับเวลาเราวิ่งแบบ วิ่งมันความเร็วสูงเนี่ยมันหน้ามันจะนิ่งนะครับมันจะไม่สั่น นะครับอันนี้ก็เป็นทิปของผมเนี่ยสติกเกอร์นี่ก็ได้มาจากเนี่ยครับที่ใครบอก นะครับตอนนี้ก็ขี่ไปเรียบร้อยตัวนี้จะเป็นเครื่องเก่าเว็บแดงนะอย่างที่อธิบายวัดไปนะครับแล้วกล่องผมใส่เป็นแปลงเป็นของ CBR ครับตอนแรกมันเป็น4วาล์วไงก็เลยใส่กล่อง CBR ตอนนี้ก็ อยากให้รอบมันสูงขึ้นก็ใส่ CBR ไปก่อนเดี๋ยวถ้ามีงบก็ อาจจะเปลี่ยนเป็น4วาล์วหรือว่ายังไงเพราะว่าแต่จริงๆ2วาล์วขี่ในเขาเนี่ยผมคิดว่ามันสนุกนะสนุกกว่า4วาล์ว2วาล์วจะเป็น มันเปิดแล้วมัน มาหมดกว่าครับในระยะทางในเขาอะนะแต่ถ้า4วาล์ว มันขับยากกว่านะครับแต่ทางตรงก็ให้4วาล์วไปอันนี้หักไปแล้วนี่ ซื้อของเทียมมาใส่อะ หักไปเลยครับ เนี่ยหักเท้าหัก ที่มันบอกว่าวันนั้นหลุดนะครับอันมันสั่นนะครับคือรถพวกนี้นะครับนะหลายคนบอกว่าพี่เบิกชุดสีนะชุดสีแท้เงี้ยผมจะบอกให้เล่าให้ฟังเลยครับชุดสีนี่ก็ชุดสีแท้นะครับ ก็ใครสนใจก็เบิกได้ครับตรงนี้เลยนะครับ ชุดสีแท้เนี่ยมันก็เป็นงานของ คือมันเป็นงานที่โรงงานผลิตขึ้นมาใหม่ของ Honda นั่นแหละแต่มันจะบางกว่างานเมื่อก่อนนิดนึงนะครับนะ ก็เขาผลิตเพื่อหนึ่ง ลดต้นทุนด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็ผลิตได้ย้ายโรงงานมาใหม่เนื้อวัสดุ ก็สนิทหมดเลยนะครับเวลาประกอบชุดสีแท้เนี่ยข้อดีคือจะสนิททุกจุดไม่ต้องมาเคลียร์ไม่ต้องอะไรมา คือจับใส่อะจับใส่ใส่น็อตใส่น็อตแท้จบอะข้างในใส่น็อตแท้ นะครับไอ้พวกที่ บอกว่าชุดสีแท้มันแตกก็แตกจริงของผมก็แตกนี่ แตกไปแล้วเพราะอะไรครับผมจะอธิบายให้ฟังก็เพราะว่า รถเรามันไม่ใช่เครื่องเดิมอะครับ หนึ่งนะครับนับไปเลยครับไม่ใช่เครื่องเดิมเครื่องมันสั่นอยู่แล้วนะครับนะขับไวขับอะไรเครื่องมันสถาน นะครับถ้ารถเดิมอะประกันให้เลยนะครับไม่มีแตก นะครับอันนี้เราต้องเข้าใจไม่ใช่ไปโทษชุดสีอย่างเดียวนะครับว่าไอ้ที่ชุดสีไม่ดีหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆ เขามาประกอบเขาทำมาเพื่อ125 ซีซีแต่เราอะดันทำเครื่องไปเยอะอะไรเงี้ยต้องเข้าใจด้วยและสอง นะครับพวกบูทนะครับพวกน็อตเงี้ยฮะผมใส่ลูกยางเงี้ยฮะใส่ลูกยางนะไม่แตก นะครับนะใส่ลูกยางให้ครบทุกจุดอะไรประมาณนี้ นะครับพวกนี้นะครับส่วนมากจะแตกตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เพราะว่าเครื่องมันสถานไงมันก็ต้องแตก สาเหตุที่แตกหนึ่ง ถ้าใส่น็อตเดิมนะโอกาสเสี่ยงแตกนะ น้อยกว่าใส่น็อตแต่งนะ อันนี้ผมบอกให้ตรงๆนะแต่เราจำเป็นต้องใส่น็อตแต่งเพราะว่าความสวยงามไง นะครับนะ ก็หนึ่งอัดแน่นกันจนเกินไปสองถ้าไม่อัดแน่นมันก็จะคลายให้หลุดนะครับต้องอัดให้พอดีถ้าอัดแน่นมันก็มีการสั่นเนี่ยครับมันก็อาจจะแตกได้ถ้าใช้งานไปนานๆนะครับอันนี้ของผมเนี่ยครับก็อัดปกติแล้วก็น็อตแท้เลย นะครับน็อตแท้ จะมาเล่าสู่ให้กันฟัง นะครับหักตรงนี้หักไปเลยนะฮะแล้วผมก็เชื่อมใหม่นี่คือวิธีการเชื่อมของผม แตกก็แค่เชื่อมครับไม่ต้องไปซื้อใหม่ก็ได้ หรือว่าใครอยากเบิกใหม่ก็เบิกอะไหล่แท้นะครับ ศูนย์เนี่ย by Namdunlo นะครับของ Namdunlo นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับอันนี้ของแท้นะครับนะยังแตก อันนี้ข้างหลังนะเพราะว่าน็อตมันเป็นน็อตไอ้ตัวนี้ ไอ้น็อตตัวน้อยนะครับแล้วอยู่ข้างหลังเนี่ย การสั่นสะเทือนอะ วันนั้นตอนใส่ยาง IZR ไปยาง IZS ไป มันไม่ขึ้นขอบเขาเนี่ย อัพกับไอ้ดุกแน่เติมลมไปประมาณ ผมไปวัดดู58เนี่ยครับแล้วแน่ไปตกหลุมนี่ฮะเนี่ย พวกเนี่ยเลยหักหมดเลยเราคิดดู หักหมดเลย จะชุดสีจะไม่แตกได้ไงขนาดไอ้ตัวนี้ยังหักอ่ะ <laughs> เดี๋ยวได้ซื้อใหม่ไปพาร์ดโค้ดใหม่อีกนะครับแต่ใส่นี้ไปก่อนนะครับงบมันน้อยนะครับตัวนี้ นะครับอันนี้ก็มาดูฝั่งนี้ ก็สนิทหมด นะครับนะก็สนิทเดี๋ยวก็รอประกอบ นะครับนี่ก็อธิบายเล่าสู่กันฟังนะครับบางคนไปโทษชุดสีไงครับเราโทษตัวเองบ้างครับ <laughs> เราอย่าไปโทษชุดสีอะไรเยอะ นะครับอย่างนี้น็อตนะครับก็เป็นน็อตแต่งนะครับก็เป็นน็อตจากเฮงสคูล นะครับที่สปอนเซอร์เข้ามานะครับก็เก็บมาทุกจุดเนี่ยครับ น็อตเฮงนะครับ น็อตเฮงก็ขอบคุณเฮงมาก นะครับนี่ แล้วก็โช้ค ผมไปได้สีมาอันนี้ก็ทำสีท่อวันนั้นก็ขาด ไอ้ตัวนี้ก็ขาด เนี่ยฮะ นี่ขนาด2วาล์วนะเอาง่ายๆนะยังขาด นะฮะ นี่ เอาไปเชื่อมมาใหม่เลยนะไม่ขาดละ เนี่ยมันต้องแก้ปัญหาอย่างนี้แหละ เนี่ย ผมนึกว่าขี่รถทำไมมันสั่นๆแต่รถนี่สั่นนะเพราะว่ารอบ CB มันสูงไง แต่ตอนนี้ผมเป็นรถเน้นประหยัดอ่ะก็ลองอยากใส่ของสวิตช์ขึ้นมานะครับปั๊ม เลียนแบบของปักข้างแมมโบของสวิตช์แต่ว่าการใช้ก็เบรกลึก ไม่ค่อยนี่ก็บอกตรงๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับผมนะ แต่ถ้าใช้รถเดิมอะไรเงี้ยได้แต่ถามว่าผมใช้ตัวนี้ได้ไหมตอนนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่ามันไม่มั่นใจเหมือนพวก ของแท้นะครับของแท้110 110คิดว่าดีกว่าแต่110ก็ขี่วันนั้นก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน เหม็นไหม้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นของพวกรถแรงเราใส่เมมโบไปเลยนะครับให้มันจบไปเลย นะครับหรือว่าของยี่ห้ออื่น FZ นะ MFZ เนี่ยให้ผมใส่นี่ RC ป้ายเหลืองถ้าป้ายเหลืองก็คือแบบ ของแท้ครับก็น่ายางสนามนั่นแหละนะฮะแต่หมดไวนะ ใช้3 เดือนนี่จะหมดแล้วนะแต่ ถ้าใช้งานแบบว่า ไม่ซีเรียสตรงกลางอะไรเงี้ยก็ประมาณ1 ปี นะครับถ้าขี่ใช้งานทุกวันเงี้ยครับ ในด้านข้างไม่หมดหรอกมันจะหมดตรงกลางก่อนนะฮะ ในสติกเกอร์นะครับหมดปอก โอเคสติกเกอร์มันก็มีนะมีอยู่จะขายก็ได้นะสติกเกอร์ผมนี่ มีสติกเกอร์ที่เป็นใบนะ ยังไม่ได้ระบุราคามาถ้าขายก็ขายแผ่น100 บาทอะไรประมาณนี้ครับขายแพงหน่อยเพราะว่ามันเป็นงานออกแบบโดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอามาใส่กันลองใส่ดู ก็น่าจะสนิทก็เดี๋ยวจะประกอบขี่เล่นนะครับเย็นนี้เดี๋ยวไปขี่คันนี้ให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่ง นะครับมันก็ประกอบอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยผมแยกส่วนไม่ได้นะเพราะว่าเชื่อมไปแล้วครับ เชื่อมไปแล้วใครอยาก ส่งมาทำก็ได้หรือว่าอยู่แถวนี้จะให้พี่ทำก็ได้ทำให้ นะครับแต่คิดเงินนะไม่ได้ทำฟรีนะนี่ ก็สนิทเหมือนเดิม โอเค ประมาณนี้ชุดสี อันนี้ยังไม่ต่อดีนะ นี่ฮะ รอยก็ไม่ได้แยก แต่มาดูอีกคันนึง เนี่ย อันนี้ขนาดชุดสีแท้ก็แตกเหมือนกัน อันนี้แตกจากการถอดนะครับ อันนี้แตกจากการถอดเดี๋ยวเชื่อมใหม่นี่ครับใครที่เป็นแบบนี้ เนี่ยครับเชื่อมใหม่ นะครับอย่างปั๊มเดิมนะที่ผมว่านะไปขี่ทางโค้งเนี่ยทางตรงมันไหวแต่ถ้าทางโค้งอ่ะวันนั้นไหม้ไปทีนึง นะคันเหลือง ยังไม่ได้รีวิวเลยคันเหลือง โอเคก็ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะครับทุกท่านก็ประมาณนี้เนาะทุกคนก็เดี๋ยวถ้าใคร อยากจะ อุดหนุนอะไรหรือว่าไม่มีที่สั่งอะไรเนี่ยผมมี ผมลงไปหลายช่องทางมากตอนนี้จะพยายามขายอะไรก็ หนึ่งหลักๆเลยก็คือแอปฟ้านะครับตรงนี้เลยนะครับก็ตรงเนี้ยจะเป็นรายละเอียดที่เยอะที่สุด สามารถบางคนถามผมเนี่ยพี่อะไร รถอะไรก็ช่างฮะยกตัวอย่าง125บางลมเนี่ยเบิกอะไรได้มั่งมันเบิกได้หมดอะของผมอะนะครับบางที่เบิกไม่ได้บางคนก็รับเบิกแค่ชิ้นดำชุดสีอย่างเงี้ยครับของผมทุกจุดนะครับทุกจุดไม่พอทุกรุ่นนะครับเอาง่ายๆนะครับสจก็เบิกกับผมหลายๆคนก็เบิกกับผมนะครับที่เป็น คนที่ทำคลิปทำอะไรนะครับก็เบิกกับผมหลายท่าน ในเครื่องเบิกได้หมดแต่เครื่องเป็นลูกก็ถามว่ามีไหมมันเบิกได้เราต้องเบิกเป็นอะไร นะครับแล้วประกอบเองนะครับแต่มันจะไม่ได้จดทะเบียนอันนี้คือข้อเสียของมัน นะครับเราต้องมีเลขอยู่แล้วนะครับเพื่อไปต่อนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ก็มี เสื้อนะครับเสื้อแขนยาวแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าแขนยาวแบบเนี้ย เนี่ย หมดปอกนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูบ้างแต่ตัวนี้จะเป็นแขนยาวนะครับแขนยาว ตัวนี้จะเหลือ ที่ผมเหลือนะครับถ้าใครสนใจนะครับนะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่วะ450 บาทนะครับค่าส่งก็50 บาท ก็500นะครับไซส์ L นะครับ1ตัว ถ้าใครจะเอานะครับ 2XL 1ตัวมันจะมีสติกเกอร์เนี่ยที่ผมบอกว่าขาย100 บาท นะครับใครเอานะครับอันนี้เป็นมันจะมีค่าออกแบบไงมันก็เลยแบบ ผมก็ว่าไม่แพงนะไม่แพงนะแต่ไซส์ไอเสื้อพิมพ์ลายเนี่ย ต้องลบไป1ไซส์นะครับลบไป1ไซส์ ที่เคยใส่อยู่อย่างผมเนี่ยครับมันแขนมันจะเหลือเงี้ยหรือว่าเบิกแบบนี้ซื้อแบบนี้ไปตัดแขนให้สั้นลงหน่อยก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้ลด1ไซส์นะครับสมมติว่าใครใส่ L ก็เปลี่ยนไป M เนี่ยครับถ้าเป็นพิมพ์ลายนะครับนะ นี่อันนี้ 2XL ที่เหลือนะ เหลืออยู่4ตัวเฮ้ยเหลืออยู่ไม่กี่ตัว ตัวนี้เดี๋ยวผมว่าจะเอา มี XL แขนสั้น แล้วก็ พิมพ์ลาย 2XL 2L เหลือ2นะครับ XL เหลือ L เหลือ1นะครับแล้วก็อันนี้ เบอร์ M ถ้าใครสนใจเบอร์ M อันนี้คือใส่ตอนกลางคืนสะท้อนแสงนะครับสะท้อนแสงเลย สวยนะแล้วก็มีโลโก้เฮงตรงนี้คือเฮงคือ ผู้สนับสนุนหลักของผม นะครับนะ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อันนี้ใส่ตอนกลางคืนสะท้อนแสงตัว500ครับตัวนี้ ถ้า 2XL ก็500เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นแขนยาวก็450ส่งอีก50 บาท นะครับ สติ๊กเกอร์แจกฟรีครับอันนี้ครับถ้าซื้อแยกกัน100 บาท เนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็มาพูดคุยนะครับยาวๆกันหน่อยใครที่ อยากจะคุยกับผม หรือว่าเราไม่ได้คุยกันนานเน้นขี่ครับช่วงนี้ นะครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับก็ฝากอุดหนุนอะไรกันหลายๆอย่างด้วยนะครับนะก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทางเฮงสกูนะครับแล้วก็ เฮงสกูแล้วก็ เอสตองนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ใจดีให้ผมนะครับแล้วก็หลายท่านที่มาสนับสนุนในงานหมดปอกนะครับงานเนี่ยที่หมดปอกจะคิดว่าจะจัดปีละครั้งอะไรประมาณนี้นะครับเป็นในนามของผมนะครับนะบางคนไม่รู้ไงแต่ถ้าเขียนดันโลล้านนาคนน่าจะมาเยอะอยู่ หมดปอกคนไม่ค่อยรู้แล้วไปจัดไกลด้วยนะฮะเดี๋ยวปีหน้าเราเขาว่ากันใหม่นะครับนะสำหรับวันนี้ ลาก่อนครับสวัสดีครับไปแล้วครับผมครับ